วันนี้จะมาแนะนำ3ทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ในการไต่ rank arena จนขึ้นสู่ระดับแกรนด์มาสเตอร์ 3 ได้นะครับ ทีมที่ 1 ทีมแก้ทางแวมไพร์ประกอบไปด้วยบราวชูก้า ฉลาม อัฟโฟกาโต เอแคร์และโพนี่นะครับ สมบัติเป็นตำราผ้าคลุมตีไวและนาฬิกา ท็อปปิ้งบราวชูก้าลดเสียหายล้วนนะครับ ให้มีออฟรองความเร็วโจมตี และอัตรา critical อัฟโฟกาโตลดเสียหายล้วน ออฟรองอะไรก็ได้ เอแคร์ลดเสียหายล้วน ออฟรองอะไรก็ได้ ฉลาม cool time ล้วนนะครับ ให้ติดออฟรองอัตรา critical มาด้วย และน้องโพนี่ cool time ล้วนนะครับ ให้ติดออฟรอง cool time เยอะๆ เพราะเป็นตัว heal หลัก และให้มีความเร็วโจมตีติดมานิดนึงนะครับ เพื่อได้ buff จากผ้าคลุม ใช้ในการตีทุกทีมนะครับที่มีแวมไพร์อยู่นะครับ
กล้าหือกับมือขวาของราชาเหรอ
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
จงจำนนต่อลองหนีดูสิคอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด
จงจำนนต่อ ลองหนีดูสิคอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรดวิญญาณแห่งการพิทักษ์เริ่มขบวนพาเหรด
งานวิจัยชั้นเลิศ
เริ่มขบวนพาเหรด
จงจำนนต่อข้า ลองหนีดูสิคอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด เริ่มขบวนพาเหรด
จงจำนนหนีดูสิคอมันแห้ง
เริ่มขบวนพาเหรด
แห้งจาง
ทีมนี้นะครับแม้จะใช้แก้ทางทีมที่เป็นแวมไพร์แล้วก็มีเอสเปรสโซ่ได้ส่วนใหญ่นะ แต่ไม่ได้รับประกันว่าการจัดทีมแบบนี้ชนะได้ 100%นะครับ เป็นแค่การเพิ่มโอกาสในการชนะเท่านั้น ยังมีความต่างในด้านต่างๆอีก ซึ่งผมได้เคยบอกไปแล้วนะครับ บางทีก็จะมีสอดไส้เป็นตัวกลางพวกครีมคอตเต็ดบ้างนะครับ มีใส่มันม่วง แล้วก็สลับพวกแท้งไวเบอรี่อะไรมาบ้างนะครับ แต่หลักๆก็คือถ้าเกิดเห็นว่าเป็นแวมไพร์ก็คือใช้ทีมนี้ตีได้เลยนะครับ ทีมที่ 2 ทีมป่าบราวตีไว จะประกอบไปด้วยครันช็อกโกชิป ฉลาม ปุมปุ้ย หอยนางรม แล้วก็น้องแกะนะครับ ก็คือเป็นทีม summon นะครับที่มีฉลามเข้ามาด้วย สมบัติตำรา หมอนปาก summon แล้วก็นาฬิกา ท็อปปิ้งครันนะครับ โจมตี 3 critical 2 ให้ติดออฟรอง คอนเราโจมตีกับ critical มาด้วย ฉลามจะเป็น cool time ล้วนนะครับ ออฟรองติด critical เหมือนกันนะครับ ปุ้มปุ้ยลดเสียหายล้วน ออฟรองอะไรก็ได้ หอยนางรม cool time 1ลดเสียหาย 4 นะครับ ให้ออฟรอง cool time รวมอยู่ที่ 11.2% และน้องแก่นะครับ cool time ล้วน อันนี้นะครับถ้าเกิดเจอกับทีมที่ปี สมบัติตีไวนะครับไม่ว่าจะปิดตัวบราวชูก้าหรือไม่ให้สันนิษฐานว่ามีไว้ก่อนนะครับใช้ทีมนี้ปราบได้เลย
ถ้าไม่หลบไปได้เจอดีแน่ ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
วิญญาณแห่งแสงสว่างจงนำทาง
จงจำนนต่อหัวใจฉันโลก
เริ่มขบวนพาเหรด
ว่ายฝ่าคลื่นไป ปุ้มปุ้ยช่วยด้วย
แสงสว่างจงนำทาง
แหวกว่ายฝ่าคลื่นไป
ปกป้องไว้ไม่ได้
จงจำนนต่อข้า
พิพิธภัณฑ์ของฉัน
เริ่มขบวนพาเหรด แสงสว่างจงนำทางขอโทษนะ
ฝ่าบาท ไม่ยุติธรรม
ก็แค่ทำในสิ่งที่คิดว่าทำได้น่ะ
ทีมนี้นะครับจะค่อนข้างชนะทางทีมตีไวเป็นอย่างมากเพราะว่าใช้การ โถม damage เข้าใส่แถวหน้านะครับ แล้วก็ในบางจังหวะนะครับครันช็อกโกชิปจะไปติด debuff ให้กับตัวบาชูก้านะครับทำให้ความเร็วโจมตีลดลงด้วย ทีมที่ 3 ใช้ปราบทีม summon ก็จะเป็นทีม summon เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเพิ่มตัวเอสเปรสโซ่เข้ามาแทนฉลามเมื่อสักครู่ สมบัติเป็นตำราหมอนปัก แล้วก็นาฬิกานะครับ ท็อปปิ้งเหมือนเดิมนะครับคันช็อกโกชิปโจมตี3 cri 2ปุ้มปุ้ยลดเสียหายล้วน หอยนางรม cool time 1ลดเสียหาย4น้องแกะ cool time ล้วนนะครับแล้วก็เพิ่มตัวเอสเปรสโซ่เป็นโจมตีล้วนให้มี orb รองลดความเสียหายมานะครับตัวนี้สามารถใช้เป็นโจมตีล้วนได้เพราะว่าเจอกับทีม summon นะครับทำให้ damage มาไม่ถึงแถวกลาง โดยใช้สู้กับทีมที่มีสมบัติ summon นะครับแล้วก็จะมีตัวที่ไม่ได้ปิดนะครับพอจะมองออกว่าเป็นตัว summon นะครับ 2-3 ตัวขึ้นไป
จะแสดงพลังของตระกูลหอยนางรมให้เห็นเป็นบุญตาสักนิดก็แล้วกัน
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำแสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ลองหนีดูสิ
จะไม่ปราณี
ไม่ดีเลย
แสงสว่างจงนำทางแสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ลองหนีดูสิ
แสงสว่างจงนำทาง
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้วปุ้มปุ้ยช่วยแล้ว
แสงสว่างจงนำทาง
นวลลาด จะไม่ปราณี
โชคไม่ดีเลย
จะอยู่ด้วยกันไปตลอดใช่ไหม
อันนี้จะเจอกับทีมหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับแต่พอดีของเอสเปรสโซ่เราดาวสูงกว่านะครับ ก็คือทีมนี้หลักจะใช้ตัวเอสเปรสโซ่โจมตีนะในการขัดจังหวะแล้วก็ เก็บรวบตัว summon ทั้งหมดของทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ให้ระวังแค่ว่าตัวบางทีตัวที่เป็นตัวที่มันปิดไว้นะอาจจะเป็นพวกราชีน้ำแข็งอันนี้ก็จะค่อนข้างแพ้ทางนิดนึง แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นอย่างใส่ฉลามใส่ตัว summon อื่นๆมานะครับ ก็จะสามารถปราบได้ในลักษณะนี้ แล้วก็ถ้าเกิดไปเจอทีมคล้ายๆกันก็ต้องไปวัดกันที่ดาวกันอีกทีหนึ่งนะ โดยปกติในอารีนานะครับก็จะมีทีมหลักๆที่ตั้งป้องกันอยู่นะก็จะประมาณนี้3ทีมแค่นั้นแหละทีมที่มีแวมไพร์ กับทีมตีไว ที่มีสมบัติพระคุมนะครับแล้วก็ทีม summon ก็ใช้อยู่3ทีมนี้นะครับวนไปวนมาตีไปเรื่อยๆได้บางทีก็ อาจจะมีการปิดตัว ต่างๆนะครับตรงกลางบ้างอะไรบ้างก็ เน้นเอาชนะสักประมาณ 60-70% ขึ้นไปในการไต่แรงในช่วงมาสเตอร์ 1 จนถึงแกรนด์มาสเตอร์เนี่ยก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็ลองนำไปใช้ดูนะเหลือเวลา Kingdom Arena อีกประมาณ 4 วันนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ